HOT ISSUE รู้นี่ยัง 3 ตัวร้ายนักแสดงดังที่อาจจะปรากฏตัวใน Fantastic Four HOT ISSUE รู้นี่ยัง ทันทีที่มีการประกาศรายชื่อนักแสดง Fantastic Four ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ อันประกอบไปด้วยเปโดร ปาสคาลในบทริดริชาร์ดหรือมิสเตอร์แฟนตาสติก วาเนสซ่า เคอร์บี้ในบทซูสตรอมหรือ Invisible Woman โจเซฟ ควินในบทจอห์นนี่สตรอมหรือเฮเมนทอชและเอบอน มอสบารักในบทเบนกริมหรือ The Thing ซึ่งนักแสดงทุกคนก็เป็นไปตามคาดและเป็นไปตามข่าวลือที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับ โดยหลังจากการประกาศนักแสดงชุดดังกล่าวนะครับ พร้อมกับภาพหนึ่งใบที่เป็นภาพอย่างเป็นทางการจาก Marvel Studio นะครับ ก็เกิดการคาดเดาต่างๆขึ้นทันทีครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง setting ของหนังที่มีคนคาดเดาว่า Fantastic Four ฉบับนี้อาจจะเป็นหนังย้อนยุค รวมถึงหนังอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหม่ของ Marvel Cinematic Universe ครับ อาจจะถึงขั้นเปิดตัวร้ายใหม่ของจักรวาล หรือเป็นการเปิดประเด็นเปิดประตูสู่อะไรที่แปลกใหม่ครับ รวมถึงประเด็นเรื่องของตัวร้ายของหนัง Fantastic Four ฉบับนี้ จะเป็นตัวร้ายใหม่ๆที่เป็นคู่ปรับของ Fantastic Four ที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสปรากฏตัวในหนังฉบับก่อนหน้านี้ หรือจะเป็นตัวร้ายหน้าเดิม โดยหนัง Fantastic Four ที่สร้างมาก่อนหน้านี้ 3 เรื่องนะครับ ที่เป็นเหมือนกับตัวร้ายคู่บุญของหนังชุด Fantastic Four ครับ ทั้งดร. ดูมและกาแล็กตัส รวมไปถึง Silver Surfer ครับ ที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวร้ายซะเลยทีเดียว แต่เป็นตัวละครที่เผชิญหน้ากับ4กายสิทธิ์มาตั้งแต่ฉบับหนังสือการ์ตูนแล้วครับ ซึ่งตามรายงานข่าวก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ Fantastic Four จะเลือกใช้ตัวละครเหล่านี้อีกครั้งหนึ่งครับ และอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งตัวละคร แต่จะเป็นเวอร์ชันใหม่ทั้ง 3 ตัวละครครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแล็กตัสตัวละครที่ถูกสร้างออกมาให้เหมือนกับเทพเจ้าแห่งมาเวลครับ ตัวละครที่หล่อเลี้ยงด้วยพลังงานของดาวเคราะห์ที่ไม่สนว่าจะทำลายสิ่งมีชีวิตต่างๆครับกาแล็กตัสเองเคยปรากฏตัวในหนัง Fantastic Four Rise of the Silver Surfer นะครับถูกออกแบบให้ดูคล้ายๆกับพลังงานบ้าคลั่งครับเป็นเหมือนกับเมฆที่ลอยอยู่ในจักรวาลพูดตรงๆไอ้ตอนนั้นก็ดูงงๆพอสมควรนะครับแล้วก็มีข่าวว่ามาเวลอยากได้ฮาเวียร์ บาเดมมารับบทดังกล่าวมากครับและกาแล็กตัสอาจจะเป็นตัวร้ายหลักของหนังเรื่องนี้ด้วย ตามมาด้วย Silver Surfer ตัวละครที่มีสายพันธุ์คล้ายๆกับมนุษย์นะครับตัวละครที่มาจากระบบดาวเดเนฟในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกครับที่ต้องรับใช้กาแล็กตัสเพื่อช่วยชีวิตดาวบ้านเกิดด้วยการท่องไปในจักรวาลเพื่อค้นหาดาวเคราะห์ที่กาแล็กตัสจะดูดพลังงานครับตามเนื้อเรื่องส่วนใหญ่นะครับ Silver Surfer ได้เดินทางมาถึงโลกแล้วก็เจอกับ Fantastic Four ครับอันนี้มีข่าวลือว่า Marvel Studio อยากจะเปลี่ยนแนวครับอยากจะได้อัญญาเทเลอร์จอยมารับบทนี้ซึ่งถ้าตัวละคร Silver Surfer มีการเปลี่ยนเพศแล้วก็กลายเป็นประเด็นใหญ่แน่นอนครับ สุดท้ายครับดรดูมลือกันมานานครับว่าดรดูมอาจจะมาเป็นตัวร้ายใหม่ของ Marvel Cinematic Universe หนังทั้ง2เวอร์ชันเดิมเนี่ยเล่าเรื่องราวคล้ายๆกันครับกับดรดูมที่เคยทำงานร่วมกับ Fantastic Four แต่กลับไปเข้าด้านมืดเมื่อได้รับพลังงานพิเศษมาพร้อมๆกับสมาชิก4กายสิทธิ์ปัญหาของดรดูมก็คือตัวละครตัวนี้กลายเป็นตัวละครที่ดูน่าเบื่อสำหรับคนดูหนังไปแล้วครับเพราะก่อนหน้านี้บทดูไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็ยังไม่เคยได้ดาราที่เด่นๆดังๆมารับบทดังกล่าวครับโดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือผสมการเชียร์นะครับว่าแฟนๆเนี่ยอยากได้เฮนรี่คราวิลครับมารับบทเป็นด็อกเตอร์ดูมขณะที่กระแสของหนังออปเพนไฮเมอร์ก็ทำให้ซิลเลียนเมอร์ฟี่กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คนพูดถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ เห็นชื่อตัวละครตัวร้ายเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกาแล็กตัสซิลเวอร์เซิร์ฟเวอร์รวมไปถึงด็อกเตอร์ดูมหลายคนอาจจะบ่นนะครับว่าพวกนี้อีกแล้วเหรอแต่ก็ไม่แปลกครับถ้ามาเวลจะเลือกใช้ตัวละครที่เคยถูกใช้งานมาในหนังเวอร์ชั่นก่อนหน้าเหล่านี้ครับเพราะทั้งกาแล็กตัสด็อกเตอร์ดูมและซิลเวอร์เซิร์ฟเวอร์ถือเป็นตัวละครที่โด่งดังมากๆของมาเวลคอมิกครับแต่ตัวละครเหล่านี้กลับไม่เคยถูกสร้างออกมาให้สมศักดิ์ศรีความยิ่งใหญ่ของการ์ตูนเลยครับนี่ก็เลยอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้ทั้งกาแล็กตัสด็อกเตอร์ดูมและซิลเวอร์เซิร์ฟเวอร์ออกมาในแบบที่มันควรจะเป็นสักทีครับและนี่แหละครับเรื่องราวความคืบหน้าล่าสุดของหนังชุด Fantastic Four ใน HOT ISSUE รู้นี่ยังประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าผมจีนวิวไฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวร้อนๆในมุมไหนของวงการภาพยนตร์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, it's cool.